สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนมารดานฤมล โรงเรียนมารดานฤมลดำเนินกิจกรรมของแผนกประถมวัย เป็นระยะเวลา หกสิบเก้า ปี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการเปลี่ยนผู้บริหารชุดใหม่ดังนี้ บาทหลวงวุฒิไกร ชินลัย ผู้แทนผู้รับใบอนุญาต เซอร์เทเรซาทองล้วน แดงเดช อธิการินี เซอร์เรมอนพิเศษศักดิ์ ผู้อำนวยการ เซอร์ริต้า ยิ่งสมสุข ที่ปรึกษาฝ่ายจิตาภิบาล เซอร์โซลองลาดูแฮ ที่ปรึกษาแผนกปฐมวัย เซอร์โรเบอร์ตา ประดับดาว ที่ปรึกษาฝ่ายจิตาภิบาล โรงเรียนบริหารจัดการโดยมีโครงสร้างการบริหาร เจ็ด ฝ่าย หนึ่ง แผนก เจ็ด ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายบริหารทั่วไป ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายกิจการนักเรียน ฝ่ายบุคลากร ฝ่ายบริการ ฝ่ายมาตรฐานการศึกษา ฝ่ายจิตาภิบาล และแผนกปฐมวัย ครูแผนกปฐมวัยเริ่มตั้งแต่เนอร์เซอรี่ถึงปฐมวัยปีที่สาม มีจำนวนบุคลากรทั้งหมด ยี่สิบเก้า คน จุดเน้นอัตลักษณ์ การเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมในเด็กประถมวัย สอนหนูให้เป็นคนดีต้องเริ่มที่หัวใจ การพัฒนาเด็กประถมวัยโรงเรียนมารดานฤมล ให้จัดกิจกรรมผ่านโครงการที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาให้เด็กเกิดการเรียนรู้สมวัย พร้อมทั้งพัฒนาศักยภาพเด็กให้เกิดความยั่งยืน มีความสุข โดยแบ่งกิจกรรมดังนี้ งานเสริมสร้างมารยาทไทยในเด็กประถมวัย งานเสริมสร้างพัฒนาจิตวิสัยสู่ครอบครัว งานคนดีของห้อง งานโฮมรูม กิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมแห่เทียนจำนำพรรษา กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ทัศนศึกษาแผนกประถมวัย กิจกรรมหนูน้อยรักภาษา กิจกรรมลูกเสือจิ๋ว โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย การทดลองกิจกรรม ปฐมวัยปีที่หนึ่ง สิบสอง กิจกรรม การทดลองกิจกรรมปฐมวัยปีที่สองและสาม สิบ กิจกรรม ทดลองกิจกรรมวัฏจักรการสืบเสาะ ประถมวัยปีที่สองและสาม หนึ่ง กิจกรรม ทดลองโครงการแบบวัฏจักรการสืบเสาะ ประถมวัยปีที่สองและสาม หนึ่ง โครงการ
ต้นไม้ต้นน้อย จากเล็กค่อยๆเติบโต สูงใหญ่ ชีวิตก็เช่นกันมีความฝันอยู่
กิจกรรมการผจญภัยในห้วงอวกาศ
ไม่ท้อ
กิจกรรมล้างมือให้สะอาดปราศจากเชื้อโรค โครงการรักการอ่านสร้างการเรียนรู้ อัตราส่วนหนังสือกับจำนวนเด็กประถมวัย หนึ่งถึงสาม มีมากเพียงพอกับการส่งเสริมการอ่านคือ หนึ่งต่อสามสิบ เล่ม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเขียน กิจกรรมวางทุกงานอ่านทุกคน ในแต่ละห้องเรียนจะจัดในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน ตามที่สะดวกไม่กระทบกับกิจกรรมอื่นๆ การจัดการเรียนการสอนโดยใช้วรรณกรรมเป็นฐาน การจัดกิจกรรมวรรณกรรมเป็นฐานในแต่ละระดับชั้น จะจัดกิจกรรมในช่วงเวลาที่กำหนดไว้ แต่สามารถยืดหยุ่นระยะเวลาในการจัดกิจกรรมก่อนหลังได้ตามความสนใจของเด็ก การจัดกิจกรรมจะบูรณาการใน หก กิจกรรมหลัก ครูใช้หลากหลายเทคนิคการเล่านิทานและอ่านหนังสือให้สนุก ครูสามารถใช้เทคนิคในการเล่านิทานได้อย่างหลากหลาย เช่น เล่าประกอบอุปกรณ์ เล่าประกอบหุ่นมือ เล่าไปปั้นไป เล่าไปแสดงท่าทางไป เล่าไปตัดไป เล่าไปพับไป และเล่าไปวาดไป เป็นต้น กระบวนการ Read Model สิ่งที่ครูจัดกิจกรรมให้เด็กทำ เช่น แต่งนิทานเรื่องใหม่ ทำหนังสือนิทานเล่มเล็ก Small Book ทำสิ่งประดิษฐ์ วาดภาพตัวละคร เขียนคำในนิทานนำไปทำธนาคารคำ กิจกรรมพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาประถมวัยและนวัตกรรมการเรียนรู้ นิเทศติดตาม การนำหลักสูตรสถานศึกษาสู่การปฏิบัติ ควบคู่กับการนิเทศภายใน เพื่อนำข้อมูลมาประกอบการพิจารณาในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบโครงการ Project Approach ในแต่ละห้องเรียน ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ระยะเวลา สาม สัปดาห์ กิจกรรมเสริมสร้างสุขภาวะที่ดีในเด็กประถมวัย รายการอาหารกลางวัน โรงเรียนมารดานฤมลได้จัดเตรียมเมนูอาหารสำหรับเด็กประถมวัยที่ตรงตามโภชนาการอาหารหลักห้าหมู่ การตรวจสุขภาพประจำปี โรงเรียนมารดานฤมลได้รับความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ ด้านการตรวจสุขภาพและดูแลสุขภาพของเด็กประถมวัยในทุกปี ระบบการดูแลสุขภาพ การตรวจสุขภาพในเด็กประถมวัย ส่งเสริมให้เด็กประถมวัย แปรงฟันและล้างมือเพื่อสุขภาวะที่ดี ระบบข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพให้ผู้ปกครอง มีการจัดข้อมูลข่าวสารแผนกประถมวัยให้กับผู้ปกครองผ่านแอปพลิเคชัน โดยมีคุณครูที่รับผิดชอบและจัดป้ายนิเทศให้กับผู้ปกครองรับทราบ กิจกรรมส่งเสริมด้านร่างกาย มีการออกกำลังกายตอนเช้า และเล่นเครื่องเล่นสนาม เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีร่างกายแข็งแรง มาตรการส่งเสริมความปลอดภัย การซ้อมหนีไฟ แผนกปฐมวัยร่วมกับขั้นพื้นฐาน ได้จัดกิจกรรมซ้อมหนีไฟให้กับเด็ก เพื่อให้เด็กรู้จักการรักษาความปลอดภัยและป้องกันตัวเองในยามฉุกเฉิน กิจกรรมพัฒนา อี เอฟ มีการจัดการเรียนการสอนโดยนำกิจกรรมทางด้าน อี เอฟ มาจัดกิจกรรมและพัฒนาให้กับเด็กประถมวัย การจัดประสบการณ์การเรียนรู้บูรณาการสเต็มศึกษา มีการจัดกิจกรรมให้เด็กได้ลงมือทำ ปฏิบัติจริง ทดลอง และใช้วัสดุให้เด็กได้ใช้ความสามารถของตนเอง และมีความสนุกสนานในการทำกิจกรรมต่างๆ การประเมินพัฒนาการ แฟ้มสะสมผลงาน ดี เอส พี เอ็ม มีการพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา โดยใช้แฟ้มสะสมผลงาน พอร์ตโฟลิโอ ระบบการดูแลช่วยเหลือเด็กที่มีความต้องการพิเศษ คุณครูมีการติดตามปัญหาของเด็ก โดยการพูดคุยกับผู้ปกครองในเรื่องการส่งเสริมและช่วยเหลือเด็กที่มีความต้องการพิเศษ กิจกรรมส่งเสริม เน้นค่านิยมอัตลักษณ์ทักษะทางภาษา คิดวิเคราะห์ การศึกษาและทักษะกระบวนการสืบเสาะ โดยใช้นิทานเป็นฐานในการจัดกิจกรรมทั้งที่โรงเรียนและที่บ้าน แบบอย่างที่ดี Best Practice โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาเด็กให้มีศักยภาพ